ย้อนไป
เลียเอา
แลนปั๊บแลนปั๊บ
แม่นให้เชื่อมเรื่องไปเลยจากยืนนั่งอยู่แบบนี้ นั่นจะเป็นการอาชีพแบบไม่น่ะนะ
ภาคก็ไม่ได้ภาคเงี้ยเงี้ยทุกคน
นี่ภาคกันจานจานออกไหม
เออกันเก้าเลยละกันกันกันเก้าเลยละ
จานเถาจานเถาเนี่ย
จันกู้เขาดู
เออเออนั่นละ
แค่ลูกกลาง
ถือออกไปด้วย
ที่ดาหา
ต้องออกกาฬสินธุ์สารคาม
อันนี้เช่นเช่นเกิดสิ่ง
แค่มาแต่ขอนแก่นแค่
แค่กาฬสินธุ์
นี่ก็โลดกันยันบ่รอ
ได้ตาเลยวัน
แต่ที่อยากเฮ็ดจัง
รอเท่เลยว่ะ
เทพขาล่ำผมก็บ่ว่า
เป็นพระนาดม
โอ้สาใส่บรรดาผักอยู่แบบนี้เนาะ
เออ
มัน
บรรยากาศ ครับช่วงท้ายหมอลำ เบื้องหลัง เบื้องหลังความม่วน
ตาก็ถูแสงว่าแบบมาก ไปกำลังมานั่งกันเยอะ
ยังนี่ก็เห็นด้วยกันนะ
จัดการไม่น่าไป
ผู้จัดการท่าน
เขาไปอยู่ในฉากข้างหลังก่อน
บอท่านท่าน
อยู่ประมาณนี้
พี่มาพี่เขา
นี่
พี่มันจังหลายคน
กำลัง
หลายคน
ป้ายป้ายป้ายข้างหลัง
ต้องยับไปอีกว่าป่า
เออผมสิยับป้ายมาซื้อประตูนี่ได้ปะ มีวิธีการบ่
ไงแต่ว่ายับตัวนี้
ได้อยู่
เอาตัวแก้ส่วนนี้
เพราะว่า มันติดตัดจากพี่ว่าสันเขาต้องยับมาอยู่พี่
แสง
บอผู้ผู้ชายมันเข้ามาดีรู้ทันโทษแดกโทษอาจารย์แก่แก่
มันต้องขอบประตูนะ
แสงมัน
ขอบประตูเลย
เอาแก่มานี่นี่ใส่ใส่นี่ไง
มันมีตะปูอยู่นั่นเลย
เจ้าแก่ส่วนนั้น
เพราะว่ามันเป็นแบ็คกราวด์ของเจ้าพอดีเลยของเจ้าที่ได้งานมึงนี่เลย
แก่ไม่
ง่ายไปครับ
ย้ายไปย้ายไป
ที่มาปลูกใส่ ปลูกใส่
ง่าย
พูดละผนังพูดละมงประตูพูดละ หลัง เครื่องขยาย เจ้ากระดิ่งอย่างยังนั่งด้านเจ้ามีอยู่ไหม เห็นมั้ย ขานั่งล้านคืนหนึ่งข้ามมันจะมัดสลุดไหม
มันมีของมัด
เออนั่นก็ตะปูมีตะปูอยู่ไหนหมด ไก่พอปุ่นวะงอดเลย
เอามาคุณ
เอาละประมาณนี้แหละครับนี่นี่นี่ขอบนี่เลยขอบขอบขอบวงกลมนี่เลยนี่ นี่วะนี่ครับแม่นครับ
เจ้าเจ้าที่นั่น
เออนี่ละ
ยอดเลยครับ
มัดตึงๆบ่นี่ เอาขึ้นชนขอบประตูเลยบ่ครับ
คนขึ้นสูงไหมขอบแล้วไปง่อย
ขอบเลยถ้ามีกับขอบนะขอบหน้าต่างวงกบเลย
โทรศัพท์เพิ่นมาโทรมา เขาโทรมาเลย
คืองาม
เนี่ย
งามโคตร เป็นหมอลำคณะแรกนี่ผมเห็นแบบนี้ เป็นหมอลำคณะแรกนี่
มีมองขวาว่าล่ะ
มองพญดมมัดเลยพญดมของเจ้ามัดเลย
นั่นแบบว่า
เออนั่นละ พญดมมัดเลยบัด
ดึงตรงเลยดึงเลยนั่นล่ะ เออดึงตึงเลย
ดึงเจ้า
สุดยอดเลยครับบัดนี้งามขนาดเลยบัด
ดึง แล้ว ตึงตึงยังไงนี่แต่ข้าจะเอาประตูเข้ามาไป
ง่ายไปแล้วครับ ขยับไป
มาลูกตั้งใจเออ